สวัสดีครับ วันนี้ weapon clip ครับ วันนี้จะมารีวิว กระสุนจุดสองสอง ครับ ยี่ห้อ Winchester United นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็น Winchester ธรรมดาครับ X Super อ่านะครับ อันนี้รูปร่างภายนอกก็ เล็กครับ แต่ว่าบรรจุ ห้าสิบ นัดนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะบอกว่าจะสองสองสามสิบหกแกรนนะครับ ก็ made in ยู เอส เอ นะครับ ก็ผลิตมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ของกระสุน Winchester นะครับ เอ่อ warning อันตรายนะครับ ให้ keep out of reach of children นะครับ แปลว่าเด็กไม่ควรถือนะครับ ไม่ใช่นะครับ คือให้เก็บไว้ที่ไกลๆจาก จากเด็กนะครับ อันตรายนะครับ ก็นี้กล่องนี้ก็บรรจุ อยู่ห้าสิบนัดนะครับ Winchester นี่ ด้านข้างครับ ด้านข้างก็เหมือนกันครับ Winchester X Super ก็คือ บรรจุเป็นหัว หัวรูนะครับ นี่ด้านหลังครับ แปลว่าอะไรไม่รู้ครับ เขียนมาเยอะเหลือเกินนะครับ เป็นภาษาฝรั่งนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในครับ ครับ Winchester Varmint Small Game นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในครับ ว้าว อันนี้เป็นหัวระเบิดนะครับ หรือว่าหัวรูนะครับ ขออนุญาตครับผมถือมือเดียวนะครับ ก็แกะออกมาแล้วครับ ด้านในเป็นแบบนี้ครับ อันนี้โอ้โห นี่เป็นหัวระเบิดนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็ขนาดก็ เหมือนจุดสองสองทั่วไปนะครับ ด้านหลังก็ ด้านหลังก็จะเป็น X Super นะครับ X Super นี่คือน่าจะเป็นขนาด หัวรูนะครับ นี่ครับ เราชาวบ้านชาวบ้านเรียกว่าหัวระเบิดนะครับไอหัวนี้ นี่ครับ ก็คือสัตว์โดนนี่คือ นัดเดียวจอดนะครับ มีหมูเราสามารถล้มหมูป่าได้เลยนะครับ ไอจุดสองสอง LR ธรรมดาเนี่ยครับ ถ้าเป็นแมกนัมจะยาวกว่านี้นะครับ อันนี้ อันนี้ก็ ตกอยู่กล่องละ ห้าถึงหกร้อยนะครับ ถ้าตามบ้านนอกนะครับ ถ้าในเมืองก็ร้านก็น่าจะถูกกว่านี้นะครับ อันนี้สั่งตรงจากร้านนะครับ จากกรุงเทพครับ ก็ขั้นตอนการซื้อก็ นะครับ ต้องมีใบประกอบนะครับปืนนะครับไปซื้อครับทำให้ถูกต้องนะครับ ถือว่าผู้ครอบครองกระสุนนี่คือผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับ ต้องไปดูข้อกฎหมายดีๆนะครับ พี่น้องครับ ก็นี้รีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ X Super Winchester นะครับ ดีไม่ใช่ United นะครับ เป็น X Super ธรรมดาครับ ก็นี้กล่องนี้ก็บรรจุอยู่ ห้าสิบ นัดครับ ของแท้แน่นอนครับ เนี่ยครับ ของแท้เขาจะบรรจุสลับกันอย่างนี้ครับ แล้วกล่องมันเล็กครับ ไม่เหมือนกับ เอส บี กล่อง เดี๋ยวเทียบกับกล่อง เอส บี ดูนี่ครับ กล่อง เอส บี จะใหญ่กว่านะครับแต่บรรจุ ห้าสิบ นัดเหมือนกันครับ อันนี้มันของ Winchester นี่ของฝรั่งครับ มั่นใจได้เลยครับ เปรี้ยงเป็นโดน เปรี้ยงออก เปรี้ยงออกนะครับ ก็ พี่น้องก็ไปหา ได้ด้วยครับ หาซื้อตามร้านค้าครับ โอเคครับผม weapon clip ก็ จบการรีวิวนะครับ กระสุน จุดสองสอง Winchester นะครับ X Super ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ